สวัสดีครับ บ้านน็อคดาวน์ บ้านกุดดู ตำบลกุดดู อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ มีบ้านน็อคดาวน์หลายแบบหลายทรงนะครับผม หลายราคา เดี๋ยวผมพามาชมอัปเดตแต่ละหลัง บ้านน็อคดาวน์หลังนี้ขนาด 3 คูณ 6 1 ห้องนอน 1 ระเบียง หลังนี้ลูกค้าได้สั่งทำเป็นพิเศษนะครับผม หลังนี้กำลังทำโครงสร้าง ขนาด 2.4 คูณ 3.6 นะครับ นี่หลังนี้เลยครับ สวยๆ 2.4 คูณ 3.6 นะครับ ด้านประตูนี้จะ2เมตร40นะครับ ส่วนด้านข้างนี้3เมตร60เป็นทรงโมเดิร์นผสมกล่องนะครับผม สวยๆเลยครับหลังนี้ ราคา 40,000 บาทนะครับผมหลังนี้ ภายในกุผนังอย่างดีนะครับผม นะภายใน กุผนัง มีระบบไฟพร้อมใช้งานนะครับอยู่โฟม ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กว้างขวางนะครับห้องกว้างขวาง นะ ตั้งเตียง6ฟุตได้สบายเลยนะครับ นี่ลูกค้าได้สั่งทำครับผมนี่ ทำเฉพาะโครงนะครับผมพร้อมมุมหลังคา หลังคานี้เป็น PU โฟม กันความร้อนนะครับผมหลังคา หลังนี้ก็ขนาด3คูณ6 1ห้องนอนเหมือนกันนะครับผม หลังนี้จะเหมือนกันกับหลังแรกนะครับ หลังแรก เป็นแฝดนะครับผมเป็นแฝด มีระบบไฟพร้อมใช้งานทุกหลังนะครับ หลังนี้ยังไม่กุผนังนะครับผม เรา กำลังทำไฟ นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ หรือโทรมาที่ 083 598 031 สวยครับบ้านดาว สามารถออกแบบบ้านเลขที่ ขอน้ำขอไฟให้ลูกค้าได้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ หรือโทรมาที่ 083 059 8031 รับออกแบบให้ทุกหลังนะครับ ส่งทั่วภาคอีสานนะครับผม ส่งทั่วภาคอีสาน อันนี้เป็นทรงกล่อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน